เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็อยู่ผม Xzis กันเช่นเคยนะครับทุกคนก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ผมหายจากการทำคลิปไปเนี่ยประมาณ หนึ่ง เดือน สิบสองถึงสิบสี่ วันเลยนะครับทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีช่วงนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรลงเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยเจ้าตัว Roblox เนี่ยผมก็ได้ทำการแบบลบทิ้งไปแล้วนะทุกคนแล้วก็ Esign ของผมเนี่ยมันเป็นสีขาวเนาะตอนแรกอะแล้วแบบผมก็หาวิธีแก้ได้แล้วนะครับทุกคนก็เลยจะเอามาบอกทุกคนนะว่าวิธีการแก้เจ้าตัวแอป Esign เนี่ยให้มันเป็นสีฟ้าๆแบบผมแบบนี้ทำยังไงนะครับผมส่วนเรื่องใครที่รอแบบเจ้าตัว Delta อะไรอย่างเนี้ยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะทุกคนวิธีการทำให้เจ้าตัว Esign จากสีฟ้าเนี่ยไอ้จากสีขาวเนี่ยเป็นสีฟ้านะครับว่าทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับก็ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับผมก็ฝากคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมอันดับแรกนะครับให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาที่ Google Chrome ตรงนี้นะครับใครที่ไม่มี Chrome เนี่ยก็ไปสามารถโหลดได้ใน Google Play นะครับไม่ใช่ Google Play นะทุกคนก็ใน App Store นะครับหรือว่า Play Store นั่นเองนะครับผมกดเข้ามาแบบนี้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นลิงก์เจ้าตัวลิงก์นี้เนาะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้นะทุกคนเดี๋ยวผมก็คือจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้แล้วกันนะครับเพราะว่าเจ้าตัวลิงก์เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถทิ้งไว้ให้ได้นะครับเดี๋ยวมันจะโดนบล็อกนั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้นะครับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปเอาใน Discord นะครับผมก็อย่าลืมนะครับก็ฝากคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมก็ไปหาวิธีมาเนาะทุกคนว่าให้มันหายจากเจ้าตัวแอปสีขาวเนี่ยทำยังไงก็ได้แล้วนะครับทุกคน อันดับแรกนะครับเมื่อทุกคนเข้าลิงก์มาอันนี้แล้วใช่ไหมครับก็ทุกคนเนี่ยทำการเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับแล้วทุกคนเนี่ยก็จะเจอคำว่า ดี เอ็น เอส ตัวนี้นะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการดาวน์โหลดนะครับเมื่อทุกคนดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ พอเมื่อทุกคนดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการกดเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับจะเจอคำว่าทั่วไปตรงนี้นั่นเองครับแล้วก็มากดคำว่าการจัดการ วี พี เอ็น และอุปกรณ์ตรงนี้นะครับคือมันจะขึ้นมาเป็นเจ้าตัวนี้ครับทุกคนเห็นไหม เค เอช โอ ไอ เอ็น ดี เอ็น เอส ตัวนี้ครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับแล้วเราก็กดติดตั้งอะไรปกติเหมือนคลิปกันก่อนที่ผมเคยสอนเลยนะครับถ้าใครมีรหัสหน้าจอเนี่ยก็ใส่รหัสหน้าจอนะครับถ้าใครไม่มีมันก็จะติดตั้งเองเลยเนาะและเมื่อเวลาเราติดตั้งเจ้าตัว ดี เอ็น เอส เสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับจะเห็นคำว่า Esign ตรงทุกคนเห็นคำว่า Esign ตรงนี้ไหมนี่ตรงที่ผมเอาวงกลมมาเลื่อนๆนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการดาวน์โหลดนะครับก็คือกดไปแตะไปหนึ่งครั้งแล้วก็ทำการกดบันทึกดาวน์โหลดนั่นเองนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคนก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนมาหาคำว่า Esign ฟรีตรงนี้นั่นเองครับทุกคนจะเห็นไหมครับว่า Esign แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีให้เราดาวน์โหลดหมดเลยนะครับทุกคนที่ผมสังเกตมาเนี่ยในจากในเว็บก่อนกับเว็บนี้นะครับเหมือนว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเยอะกว่าจากตัวก่อนนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนแต่จากที่สังเกตมานะผมก็รู้สึกว่ามันมันจะเป็นตัวใหม่ด้วยนะเหมือนไอตัว จากเว็บเก่าเนี่ยเหมือนว่าจะไม่มีไอตัวบนกับไอตัวที่สองหรือเปล่านั่นเองครับเมื่อกี้เนี่ยผมลองโหลดไปแล้วนะครับก็คือผมลองโหลดเป็นเจ้าตัว Sunshine สี่ ตัวนี้นั่นนั่นเองนะครับทุกคนก็คือแอปก็เป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับก็คือเป็นสัญลักษณ์สีขาวเหมือนเดิมนะก็คือใช้งานไม่ได้นะครับก็ผมเลยทำการโหลดเจ้าตัว เค โอ Kotok ตัวนี้มานะครับทุกคนก็คือเป็นสีฟ้าแบบนี้ปกติเลยนะทุกคนก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับก็ทุกคนเนี่ยลองโหลดดูนะครับลองไล่โหลดดูทีละตัวเลยนะครับว่าตัวไหนเนี่ยใช้ได้ไหมครับทุกคนถ้าสมมติทุกคนโหลดตัวแรกมาแล้วใช่ไหมแล้วตัวแรกใช้ไม่ได้เนี่ยให้ทุกคนเนี่ยทำการลบออกก่อนนะครับแล้วก็ถึงโหลดตัวที่สองเนาะอย่าไปติดตั้งซ้ำนะครับไม่งั้นมันจะไม่ได้นะครับทุกคนเมื่อเวลาทุกคนโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็ให้ทุกคนเนี่ยกลับมาที่การตั้งค่านะครับพอเมื่อทุกคนกลับมาที่การตั้งค่าแล้วนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็จะเจอคำว่าทั่วไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดเข้ามาคำว่าการจัดการ วี พี เอ็น และอุปกรณ์ตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะครับพอทุกคนกดมาแล้วใช่ไหมครับก็จะมีเจ้าตัวแอปส่วนองค์กรตรงนี้ขึ้นมานะครับก็ให้เราเนี่ยทำการกดอนุญาตหรือว่าเชื่อถือก่อนนะครับถ้าทุกคนเนี่ยไม่ได้กดอนุญาตหรือว่าเชื่อถือเนี่ยมันจะไม่สามารถเข้าเจ้าตัวแอปใช้ได้นะครับก็ทุกคนเนี่ยทำการกดเข้าไปนะครับแล้วก็มันก็จะมีคำว่าติดตั้งตอนแรกใครยังไม่ติดตั้งเนี่ยตรงนี้มันจะขึ้นว่าติดตั้งหรือว่าเชื่อถือนั่นเองนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการกดเชื่อถือหรือว่าติดตั้งนะครับเมื่อคนติดตั้งเชื่อถือเสร็จเนี่ยมันก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผมเมื่อทุกคนกดเชื่อถือหรือว่ากดติดตั้งเสร็จแล้วนะครับมันก็จะสามารถเข้าใช้งานแอปได้ตามปกติเลยนะครับทุกคนถ้าใครเข้ารอบแรกแล้วเนี่ยแล้วมันเด้งเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับก็คือมันเป็นปกตินั่นเองครับถ้ามันเด้งก็ให้เรากดเข้าอีกรอบนึงนะครับมันก็จะสามารถเข้าใช้งานได้ตามปกติเลยเนาะแล้วเราก็กดคำว่า agree ข้างบนมุมขวามือนะทุกคนก็คือกดมุมบนขวามือไปเรื่อยๆเลยนะครับก็คือมันจะสามารถใช้งานได้ตามปกตินะก็คือเนี่ยใช้งานได้ตามปกติเลยนะทุกคนก็ลองโหลดเจ้าตัว Roblox Delta อะไรมานะครับทุกคนก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนลงเจ้าตัว Delta ล่าสุดแล้วกันนะครับของ iOS นะครับทุกคนก็รอติดตามได้เลยนะครับผมก็คลิปนี้มีประมาณเท่านี้นะครับทุกคนใครทำได้ไม่ได้ไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นว่าเนี่ยใครชอบใจคลิปนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ